ไปวิ่งกินเที่ยวที่วังเวียง วันนี้จะพาไปเที่ยวกันที่วังเวียงนะคะตื่นแต่เช้าจากอุดรนะคะขับรถไปที่ด่านที่หนองคาย
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยประจักษ์ศิลป์
ตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานไปแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากนะคะ ค่าโดยสารในการนั่งรถบัสข้ามทางผ่าน สามสิบ บาทเพื่อที่จะไปด่านตรงท่าเวียงจันทร์นะคะ รอบๆบรรยากาศตอนขาไปแดดดีมาก แดดดีมากๆ พอไปถึงเวียงจันทร์ก็จะตรวจเอกสารคนเข้าเมือง
นี่เราใช้เงินไปเท่าไหร่คะแลกเงินมาเท่าไหร่เอ่ย ประมาณสองล้าน โอ้ยรวยอ่ะรวยอ่ะ
ก็จะเดินทางต่อกันไปถึงที่วังเวียงนะคะ ทริปนี้ตั้งใจว่าจะไปวิ่งแล้วก็แอบเที่ยวด้วยนิดนึง มาถึงวันที่เรารับ bib นะคะ ที่งาน X-Ray วันต่อมาต้องตื่นเช้ามากเพื่อจะไปงานแข่งที่ X-Ray นะคะ พอมาถึงหน้างานนะคะ ดูบรรยากาศค่ะที่เห็นขาวๆนั้นไม่ใช่ทะเลหมอกนะคะ
เฮ้ยดูข้างหลังข้างหลังคืออะไร
มันคือเมฆค่ะ แล้วก็คือบรรยากาศอากาศเย็นๆฝนตกปล่อยๆ
ทะเลหมอกสวยมากเลย ใช
บอกเลยว่าค่ะ
่
ฟินมากๆ อากาศดีมากบอกเลย เมืองวังเวียงนี่คือเป็นภูเขาล้อมรอบแล้วก็แม่น้ำล้อมรอบ หลังจากที่เราไปวิ่งขึ้นภูเขาฝ่าอุปสรรคด่านต่างๆมานะคะ เราก็วิ่งจนจบเลสนะคะเจ็ดกิโลแล้วก็อีกสิบฐานนะคะ บอกเลยค่ะว่าหมดแรง ไปเติมแรงด้วยของกินกันดีกว่าค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ แต่เราเรียกแซนด์วิชนะคะ คือเป็นอะไรที่ว้าวมาก ถ้าใครไปวังเวียงต้องลองเมนูนี้จริงๆ ก็คือเราใส่ทุกอย่างนะคะอออกมาแบบบอกเลยว่าอร่อยมาก เราเที่ยวที่วังเวียงโดยการใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ ขับแว้นกันไปชมเมือง แล้วก็ไปเติมแรงอีกค่ะ ไปกินพิซซ่าที่นั่นก็คือมีร้านหนึ่งคือเราบอกไว้เลยว่าแป้งนุ่มกรอบอร่อยมาก คือว่าถือว่าเด็ดมากเลยร้านนี้ ตกดึกค่ะ เราควรทำอะไรคะ ก็เลยมานั่งจิบชิวๆกับน้องนะคะ ก่อนกลับบ้านก็เลยจะแวะบูลากูนกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไปฝนตกทุกวัน วันสุดท้ายเป็นวันที่เราจะเดินทางกลับแล้ว ฟ้าสว่างนิดนึงพอให้เห็นบูลากูน บอกเลยค่ะว่าน้ำใสมากแล้วก็เย็นมาก นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะคะ ที่แบบไปรอเล่นน้ำ สุดท้ายแล้วค่ะ เราก็ต้องเดินทางกลับบ้านเราค่ะ